สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นที่สะพานประวัติศาสตร์กันนะคะ ซึ่งสะพานประวัติศาสตร์ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของอำเภอปายค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นกันนะคะ ค่ะ ซึ่งสะพานประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ที่จะมาเที่ยวกันในช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะมาเดินกินลมชมวิว เดินเที่ยวกันนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอปายอีกแห่งหนึ่งนะคะ ก็คือโป่งน้ำร้อน แล้ววันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเดินเล่นกันนะคะ ค่ะ ตามเรามาเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปดูบ่อแช่น้ำกันนะคะ นะคะก็จะเป็นบ่อแช่น้ำที่นักท่องเที่ยวจะมาแช่กันในฤดูหนาวนะคะ
อยู่กับคำถาม ไม่รู้ว่าเมื่อไหร และจะอีกนานไหม